มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ 80% แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคาร ใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละ5 บาท 10 บาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด 7 ปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน QR Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ 17 กันยายน 68 ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนึงนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมอยากให้ถึงยอดผู้ติดตามถึง 20,000 คนนะครับ ท่านช่วยผมสักนิดนึงให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คผลลาวพัฒนาวันจันทร์ที่15กันยา68ก่อนนะครับ สีแดงเลขเด่น789จับคู่กับเลขประกบสีน้ำเงิน01256ผลสรุปลาวพัฒนาออก828ล่าง68เด่น8เนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็จัดชุด2ตัวบน2ตัวล่างเนี่ย ขีดเส้นใต้81 82 86แตกบนแตกล่าง2ตัวเต็มๆเลยนะครับ บน28และล่าง68เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เต็มๆเลยก็ยินดีด้วยนะครับท่านที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็มีทรัพย์รับโชคกันไป ก็ยินดีด้วยนะครับปรารถนาให้ท่านมีทรัพย์รับโชคอย่างนี้ในทุกๆครั้งที่ท่านเข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคนะครับ มีทรัพย์รับโชคกันแล้ว ท่านก็ได้โปรดสักนิดนะฮะ ช่วย หากท่านยังมีทุนเหลืออยู่สักนิดหนึ่งก็ สมทบทุนสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรีวัดพระอาจารย์ผมสักคนละเล็กละน้อยนะครับ5 บาท 10 บาทก็ยังดี โอนเข้าหมายเลขบัญชีวัดตรงๆได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่ท่านสร้างบุญขอให้บุญนี้หนุนท่าน ให้มีทรัพย์มีโชคใหญ่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะครับ สมทบทุนกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะให้ผมจัดแนวทางตัวเลขให้แบบเน้นๆน้อยชุดทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ย หากอยากให้ผมจัดให้หากท่านมองว่าผมมีความสามารถตรงนั้นนะครับ ท่านก็ช่วยได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ผมไหว้บูชาพ่อแก่ในทุกๆครั้งมากันแล้วกันนะครับ หากท่านสนับสนุนมา250 บาทผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุดฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ยให้ท่านไปพิจารณาดู45 วันเต็มๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูฮานอยวันที่15ก่อนนะครับ ฮานอยวันจันทร์ผมให้รูด1กับ7เจาะ1 2 1 6 1 8กัน7 2 7 6 7 8ผลสรุปรอบพิเศษออก8 4 1ล่าง66ชุดเต็มเนี่ยเข้าพิเศษบน14นะครับ แล้วก็ VP 076ล่าง84ตัวกัน76เข้า VP บนตรงๆนะครับตรงๆเลยวันจันทร์เนี่ย ฮานอยกวาดไป2รอบพิเศษแล้วก็ VIP บนทั้งคู่นะครับ แล้วก็ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนา ผมให้รูด7กับ8ผมว่ามาแน่7กับ8นะแต่ผมมั่นใจ7มากกว่าผมก็เลยวางเป็นตัวเด่น ผลสรุปลาวพัฒนาออก8 2 8ล่าง68เข้าตัวกัน82บนนะครับเข้าตัวกัน82บน แล้วก็ชุดเต็มเนี่ย เข้า68ล่างตรงๆเลยนะครับ ผมจะจัดให้แบบนี้6หางเท่านั้นฮะเพราะผมมั่นใจผมว่าน่าจะมาผมก็เลยนำเสนอแบบนี้ ท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่พ่อแก่ก็มีทรัพย์รับโชคกันไปติดติดกันหลายครั้งนะครับก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้แนวทางตัวเลขแบบนี้บ้างก็ ทักไลน์มานะครับทักไลน์มาอันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวด้วยพี่น้องไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นไลน์นี้เอาไว้ส่งแนวทางตัวเลขให้กันและกันสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขเหมือนผมเท่านั้นเอง ท่านสนับสนุนมา250 บาทผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขให้45 วันให้ท่านได้พิจารณานะครับแต่ถ้าหากท่านไม่สนใจท่านใดไม่สนใจไม่ต้องทักไลน์มานะครับไม่ต้องทักมาท่านดูในช่องเอาก็พอนะครับดูในช่องมือซ้ายให้โชคก็ได้นะครับผมลงแนวทางลาวพัฒนาเนี่ยจันทร์พุธศุกร์อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับท่านใดสนใจก็ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับ มาดูแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาวันพุธที่ 17 กันยายน 68 กันต่อเลยนะครับ สีแดงครับเลขเด่น578 578ต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึง2ตัวครับผมมั่นใจ578มา แล้วก็จัดชุดกันเหนียวฮะจัดชุดกันเหนียวเป็น57 58และ78สีน้ำเงินครับเลขประกบ01269 01269เอามาจับคู่กับเลขเด่นสีแดง578จับคู่กับเลขประกบสีน้ำเงิน01269จัดออกมาเป็นชุด2ตัวบน2ตัวล่างแบบนี้นะครับ เด่น5นะครับเด่น5ก็จะได้50 51 52 56 59 50 51 52 56 59เน้นเลยนะครับเน้น51เน้น52เน้น59เด่น7นะครับเด่น7ก็จะได้70 71 72 76 79 71 72 76 79เน้นนะครับเน้น71เน้น72เน้น79 เด่น8นะครับเด่น8ก็จะได้80 81 82 86 89เน้นนะครับเน้น8 1เน้น8 2เน้น8 9 3ตัว2ชุดนะครับ3ตัว2ชุด4 7 2และ6 5 9พิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมท่านดูแล้วเห็นแล้วมั่นใจไหมครับรู้สึกโดนใจหรือเปล่า ถ้าดูแล้วน่าจะมาก็เอาไปใช้งานนะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่น่าจะใช่ก็มองข้ามเพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเอง ผมคิดว่าดีชัวร์ใช่แล้วก็นำเสนอท่านในพิจารณาอีกทีให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจเพราะผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนึงนะครับ อย่าเจ็บไปจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ